โอ้สวัสดีจ้ายาย
สวัสดีจ้า
โอ้ไปทำอะไรอยู่นั่นน่ะ
เก็บดอกบัวจ้า
อะไรนะ
เก็บดอกบัว
เก็บดอกบัวนะครับนะทุกคนวันนี้วันอะไรเอ่ย
วันนี้วันพระจ้า
วันนี้วันพระนะครับอืม ตอนนี้นาเจกับน้องเบ็นเท็นนะครับ ก็ อยู่กันที่ คลองประจำหมู่บ้านนะครับ ก็จะมีดอกบัวนะครับ เต็มไปหมดเลย นี่นะครับ น้ำลึกไหมคุณยาย
ตอนนี้ก็กำหนดก็ถึงหัวเข่าจ้ะ
ถึงแค่หัวเข่านะครับนะน้ำ ช่วงนี้ถึงแค่หัวเข่านะครับ คุณยายก็เลยเดินไปตัดดอกบัวได้นะครับ ได้เยอะหรือยัง
ได้เยอะอยู่จ้ะแต่ยังไม่พอ
ยังไม่พอนะครับอ่า อ๋อเอาแบบนี้ใช่ไหมในลักษณะแบบไหน
ถ้าอันเล็กก็เอาแค่นี้แหละจ้ะ
ไหน
เล็กแบบนี้ไม่ต้องพับใส่เลยให้แกะไอ้ตรงที่มันขี้เหร่ขี้เหร่ออก
อืม ใช้เยอะไหมเอ่ย
เยอะจ้ะ
นี่นะครับ ดอกบัว สำหรับไหว้ ในค่ำคืนนี้นะครับ
ตรงนี้ก่อน
อืมเด็กๆที่ดูก็ระมัดระวังในการใช้มีดด้วยนะครับ อือหือไม่ใช่จะหมดคลองแล้วเนี่ย
ไม่รู้จ้ะ
<laughs>
ใส่จะหมดโคลง
โอ้ อ๋อมันมีรอยตัดด้วยใช่ไหม
จ้ะมีรอยตัดก็บางทีเขาก็มาเอาบ้างเก็บไปบ้างเอาไป ขายบ้าง เอาไปไหว้พระบ้าง เยอะแยะจ้ะ
อืม อือหือ เยอะมากเลยคุณยาย
นี่จะดอกที่บานแล้ว
อืม อันนี้ดอกที่บานแล้วนะครับ ซึ่งเราไม่ได้ใช้นะครับ
ไปจ้ะ
อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับ อ่า เรียบร้อยใช่ไหมคุณยาย
จ้า
ไหนอะที่ไปเก็บมา
อืม
อันนี้ใช่ไหมที่พับเมื่อกี้นะครับ
จ้า
อ๋อ เอามาใส่อะไรบ้างครับ
ใส่ มีดอกไม้ หนึ่งคู่แล้วก็กรวย ที่คุณยายทำมันก็ธูปสิบสี่ดอกเทียนสองเล่มจ้ะ
อืม ธูปสิบสี่ดอก อ๋อ โอเค อ่ะ ขั้นตอนแรกทำยังไงอะคุณยาย
เอาของคือมัน คือดอกไม้ที่เราเอาอะคือมันเหี่ยวแล้วไม่สวยแล้วก็เอาทิ้งก่อน
อ๋อ ครั้งที่แล้วที่เราไหว้ไว้ใช่ไหม
จ้ะ
ที่มันเหี่ยวเฉานะครับ ก็ดึงออกนะ
เราก็ใส่ใหม่
อืม ต้นอะไรอะยาย
ก็เขาเรียกว่าต้นทองอุไรจ้ะ
ต้นทองอุไร
จ้ะ
นะครับ อ๋อ มันอยู่บริเวณรอบศาลเนี่ยนะครับ ก็เลยเด็ดมาเสียบนะ
อืม
อ่า โอเค ต่อไปก็มาถึงดอกบัวที่เราไปเก็บมานะ
จ้ะ
ทำยังไงจ๊ะ
แล้วก็ใส่ไปเลยจ้ะ
ใส่เข้าไปนะครับ
อืม อืม ก่อนเอาว่าก่อนกลับไปก็จุดเทียนก่อนจ้ะ
ลมค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับตอนนี้
ฝนจะตกจ้ะ
<laughs> ฝนจะตกละ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ส่วนใหญ่ ตอนไหว้ เราต้องขอพงขอพรอะไรได้ไหมยาย
จ้ะขอพรหน่อยจ้ะ
อืม ส่วนใหญ่ทุกครั้งนี้ คุณยายจะขอพรอะไรบ้างครั้งที่แล้ว
ขอพรให้มีความสุขความเจริญหน้าที่การงานรุ่งเรือง
อ๋อ ประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
อ๋อ เริ่มแล้วนะครับทุกคน
ขออย่ากาขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญหน้าที่การงานรุ่งเรืองคิดอะไรขอให้ได้นั้นตามใจเด้อตามใจหวังเด้อยายกา ขอให้ลูกร่ำรวยร่ำรวยเด้อสาธุ
อืม
แล้วก็เอาเกลือ เอาตัวที่เราทำแห้งแบบนี้จ้ะก็เอาทิ้งได้เลยจ้ะ นี่จ้ะ แล้วก็
อ๋อ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
จ้ะ
อ๋อ นะครับ ก็ คุณยายจะทำแบบนี้ในทุกๆวัน
พระจ้ะ
ทุกวันพระนะครับ มา ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะนะครับ เนาะ แล้วแต่ครอบครัวไหน ท้องถิ่นไหน เคารพศรัทธาในด้านไหนเรื่องไหนนะครับ เนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
จ้ะ
สุดท้ายนี้สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ครับคุณยาย เป็นไงบ้าง
จ้ะ มือเอ่อก็โรคเยอะจ้ะก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ
อืม ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ
อืม
<laughs> นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะครับ ก็ดูแลตัวเองด้วยเนาะ รักษา เนื้อรักษาตัวนะครับนะ อวยพรให้ เอฟ ซี แฟนคลับหน่อยคุณยาย
จ้าขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะจ๊ะคือสิ่งใดก็ขอให้ตามใจหวังนะจ๊ะ ขอให้ เจริญรุ่งเรืองทุกๆคนนะจ๊ะมีโรคแบบนี้ก็ขอให้ผ่านไปด้วยกันด้วยดีนะจ๊ะ
อืมนะจ๊ะ <laughs> หวังไม่ดหวังว่าไม่ดราม่านะครับนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> โอเคนะครับ ดูแลตัวเองด้วยครับทุกคน ยายไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย